อ๋อ คือให้เรากดค้างไว้ อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็คือว่า เออวันนี้เราจะมาถ่ายเนาะ ถ่ายรายการ ให้เรากดค้างเราก็ไม่รู้เนาะ อ่า รู้สึกว่ากล้องยังไม่ดำเนินการ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันสั้นๆเป็นบริบท เรียกว่า อ่า ไฟที่ส่องหน้าคือไฟฉาย <laughs> มันส่องหน้าพอดีว่ากล้องมันดับมันเลยไม่ชัดเท่าไหร่ อ่า ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบแปด อ่า สามสิบวิแล้วเนาะ อ่า วันนี้เราจะมาอธิบายในเรื่องของเนื้อหาสาระส่วนตัว วันนี้ก็ทำความรู้จักกันสบายๆชิวๆไปก่อน วันนี้ว่าตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็จะได้เวลานอน ก็นอนเร็วก็กินข้าวอะไรธรรมดา บังเอิญว่าพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนด้วยนะคะเดี๋ยวผมก็จะไปถ่าย อี พี ที่สองเนาะ อี พี แรกทำความรู้จักแล้ว อี พี ที่สองไปแล้ว รายการชื่อรายการ Prem Pakjad ไม่หน้าตากล้องดู <laughs> มันสะท้อนนะคะ เออมันสะท้อนแล้วเนี่ยคือมันทำให้เราแบบมันมีชีวิตจิตใจ เออ ก็ฟันมันงอก อ่ะ ฟันเรามันก็ไม่งอกอ่ะ อันนี้ฟันมันยุบ อ่า มันยุบ นะคะ อ่ะ เรามีของเล่นใหม่ก็ถือว่าสบายแค่ไหนล่ะ อ่ะ วันนี้ คือมันเขาบอกว่าสูงสุดได้แค่ห้านาที ก็ ก็ทั้งทาง memory card เราก็แปะกิ่ง เออ มันก็แบบแปลกอยู่นะ อ่ะ ทีนี้วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ทำความรู้จักนะครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อเปรมครับ นามสกุลอินอัมนะครับ ก็ไปเข้าที่ในเฟซเพจ Facebook ของ Prem In-um ภาษาไทยนะครับ ไม่แน่อะไรมาก ไม่อยากเป็นภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวคนจะสับสนนะครับ เฮ้ย พี่เปรม พี่เปรมเฟซชื่ออะไรวะ เดี๋ยวคนจะสงสัย ไลน์นี้ ไอ ดี ไลน์ผมจะแสดงไว้ข้างล่างแล้วกัน อ่ะ ทีนี้เราก็ไม่มีอะไรมาก บริบทธรรมดาธรรมดานะ คุยกันสบายๆ ทีนี้ การบ้านก็เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวอันต่อไปก็จะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ทำเวรนะครับ พอดีว่าพรุ่งนี้ไม่ใช่เวรผม เวรผมมันวันพฤหัส อืม ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาที่หน้าความ Prem Pakjad นะครับ ผมก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะออก YouTube มั่งอะไรมั่งก็อยากจะลงอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ลง สักทีสักที อยากจะลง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  อยากลงมากเลยนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้คืนนี้ก็ขอให้นอนฝันดีมีชัย <laughs> ฝันดีมีชัย อ่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ตอนค่ำๆ แต่ถ้าพรุ่งนี้ผมจะขอเสนอเรื่องในการทำไดอารี่นะครับ เป็น อี พี ที่สอง ตามที่ทุกคนเมคคอมเมนต์ไว้ว่าเราอยากเห็นเราในอินเพจ Facebook จากเพื่อนทั้งหมด ว่าอยากเราจะให้เราทำรายการอะไรทุกคนเสนอชื่อมา Prem Pakjad เน้นมาตัวใหญ่ครับ สำหรับวันนี้คืนนี้ก็ขอให้นอนฝันดีนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สามารถที่เทิร์นไปที่ YouTube นะครับ Prem Pakjad นะครับ อ่า ไม่มีอะไรมากก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ นอนฝันดีนะ เออ